สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับอ๋อวันนี้เรามาไกลเลยครับ location ใหม่นี่ เป็นไงเป็นไงวันนี้เราอยู่กับอาจารย์เอี่ยวนะครับ โดยที่ร้านสายสีทองกรุ๊ปนะครับ ของเถ้าแก่ไหนนะครับ ทางอำเภอหนองหินครับโอ้วันนี้มาไกลครับ กำลังปรับ ตั้ง setup ผานนะครับ เอ้ยนี่ชุดอ๋อ ชุดนี้เป็นชุดของสีกำแพงแสนนะครับ กระบะเนี่ยเขาเจ้าว่าไม่บ่หรือยังไงแล้วมากับชุดของมันเลย
มากับมันครับ
โอ้มันรุ่นปีใดน้อยเนาะ
เลย
นั่งอันก็เป็นกระบะเล็กเนาะ
ครับอันนี้รุ่นแรก
นี่รุ่นแรกกันวะ โอ้ได้พลาสติกอย่างดีเลย เป็นตัวแรกนะครับตัวนี้ไม่ได้ผ่าน PPO นะ ใช้ระบบไดโอ้มอเตอร์นะครับ ส่งกำลังทำให้ปุ๋ยลงนะครับไม่ได้ผ่าน PPO เหมือนตัวใหม่นะครับ เอา การทำงานของเจ้า บี นะครับโอ้ไปแล้ว B27 นะ โอ้ อันนี้เป็นผานที่ เอาดินเข้านะครับ นี่โอ้โห โอ้ไปฉิวเลยเจ้าบี ทางนี้ก็จะเป็นดินสภาพดินก็เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ไปแล้วไปแล้วดินค่อนข้างแข็งนะครับโอ้การขับรถค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะ ให้ FC ได้ดู location ดีกว่า เรามาใน location ใหม่นะครับแม่ นี่เดี๋ยวซูมผาขาวให้ดู ปึ๊บในราผาขาวครับ ที่มาของอำเภอผาขาวนะ สัญลักษณ์ประจำอำเภอแล้วครับตัวนี้ ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านนะครับบ้านสำเภานะครับ หมู่ที่2นะครับตำบลบ้านเพิ่มนะครับอีกซีกหนึ่งของการทำเกษตรนะครับ ของชาวตำบลบ้านเพิ่มนะครับอำเภอผาขาวจังหวัดเลยอ้าวโอ้ไปดูหน้างานเจ้าบีหน่อยสิ อยากให้ FC ได้ดูหลายๆงานนะครับหลายๆเถ้าแก่นะเพื่อจะได้มีข้อเปรียบเทียบนะครับหน้างานจะไม่เหมือนกันนะครับในการตั้งฐานตั้ง setup นะครับ ตัวนี้จะไม่ตี ดินนะครับออกข้างนะครับ ไม่เหมือนของทีมงานวิจิตรปัญญานะครับ นี่จะตีดินเข้ากลางนะเพื่อจะไม่เป็นร่องกลางนะครับ แล้วเวลานั้นก็จะมาตีดินออกอีกนะครับกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละ ถ้าตีออกอย่างเดียวก็ ไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน จะทำให้การมาเก็บ เกี่ยวผลผลิตนะครับช่วงนู้นแหละช่วง ใช้รถตัดอ้อยใช้รถคีบอ้อยนะครับช่วงนั้นแล้วก็รถเวลา10 ล้อวิ่ง ตัดร่องนี่ก็ลำบากนะครับ ทำให้เกิด อุปกรณ์ชำรุดเสียหายนะ โอ้วันนี้เราพา FC มาไกลเลย ห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณ 6-7 โลแล้วครับมาทำ FC ดูวันนี้โอ้ลงทุนมาก ภาพอาจจะย้อนแสงนะครับ ว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ครับเนี่ยโอ้ ย้อนแสงเพราะว่าทิศทางไล่ ทางนี้เพิ่น ต้องทำร่องอ้อยนะครับหันไปทางทิศตะวันออกนะครับเพื่อการเจริญเติบโตที่ดีของพืชนะครับ โอ้มีรถคีบรถคีบรถคีบโอ้ ไปหน้างานตรงไหนน้อยเนาะ แต่ไม่ใช่หน้างานช่วงนี้คีบอ้อยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งไปไหน โอ้นู่นนู่นนู่นเห็นไกลๆนู่น โอ้อะไรไม่รู้อ๋อมืดมองไม่เห็น โอ้ร่องอ้อยถือว่ายาวนะครับไกลมากเลย เราจะดูว่า ร่องยาวขนาดเนี้ย เจ้าบีจะใช้เวลานานขนาดไหน ลองร่องหนึ่งนะครับ เราก็ดักรออยู่ตรงนี้แหละ ฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะครับฝนไม่ตกประมาณได้ 4-5 วันแล้ว ก็มีลมนี่แหละครับเนี่ย มีลมเนี่ย โอ้ทำให้พื้นดินตอนนี้แห้งเลยครับ หลังจากที่ชุ่มชื้นฝนตกมาเนี่ยนี่ นาดินนี่แห้งเลยนะนี่ แห้งเลย ไม่รู้ว่าจะตกมาง่ายไหมครับโอ้ทำไมตกมาช่วงนี้เนาะสงสารชาวนาเนาะครับ สงสารชาวนามากเลยตกกล้าไว้ก็ดินแตกเผือบดินแตกระแหงโอ้ ทำเกษตรยากนะครับใน2 ปีนี้นะปรากฏการณ์ลานินญานะครับ ก็ เราทำการเกษตรแล้วก็คำนวณเวลาให้ดีนะครับพืชตัวไหนน่าปลูกไม่น่าปลูกนะครับดูตาม นั่นเลย ดูตามสภาพดินฟ้าอากาศเลยนะครับ เราต้องปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ เราจะไปทำเดิมๆไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันก็เป็นโลกโซเชียลแล้วล่ะ การที่เราจะหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ พยากรณ์อากาศนะครับ หรือเป็นความรู้อย่างอื่นนะครับเราก็สามารถหาได้ในทั้ง Google และก็ YouTube แล้วก็หลายๆอีกแพลตฟอร์มนะครับ เราก็ต้องใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะครับ หรือทางท่านใด พ่อแม่ที่เล่นโทรศัพท์ไม่เป็นอย่างนี้เราเป็นลูกเราก็สามารถ โทรบอกท่านได้นะครับวางแผนการเกษตรนะ ผมไม่อยากให้ เสียผลผลิตเสียหายนะครับ เพราะว่าทำอะไรทุกอย่างก็มีต้นทุนหมด สงสารกันทุกคนนะครับ โอ้วิ่งกลับมาร่องเดิมนี่ FC เขาจะทำแบบไหนเนี่ยโอ้เราก็ต้องดูนะครับ สูตรแต่ละสูตร งานแต่ละงานหน้างานเท่าแก่แต่ละเท่าแก่นี้ไม่เหมือนกันนะครับโอ้เราก็ต้องดู อ่ะโอ้6 นาทีแล้วตอนนี้ เอา โอ้ดินแข็งนะครับเด่นดองๆมาเลย เจ้าบี ยังไม่ดูนะครับว่ารุ่นบีอะไรเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเขามารอบนี้แล้วเห็นครับ มาแล้วมาแล้วเด้งกระดอนมาแล้วโอ้ วันนี้ถือว่าอากาศร้อนนะครับวันนี้ อากาศร้อนครับนี่ท้องฟ้าเปิดนะ ท้องฟ้าเปิดก็มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ ก็อยากให้ตกมาในวันสองวันนี้แหละครับฝนสงสารชาวไร่ชาวเกษตรกรนะครับ มาแล้วมุดมาแล้วมุดมาแล้ว มุดมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นบีตัวไหน โอ้ประมาณไปกับ7 นาทีนะครับ ลบไปท่านหน่อย มุดมาแล้วมุดมาแล้วโอ้ นี่เป็น B24 นะโอ้วันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้มาฆ่าหญ้านะครับ พรวนฆ่าหญ้าโอ้วิ่งสองรอบนี่ละเอียดเลย โอ้ละเอียดจิ้วเลยอ่ะ นี่จะเป็นตัวผานสีกำแพงแสนตัวเก่านะครับโดยไม่ได้มีใช้ผ่าน PTO นะครับใช้ระบบมอเตอร์นะครับ ในการปั่นปุ๋ยลงนะครับ เอาละอัตราเดียว โอ้โห ไปแล้วโอ้โห อ่ะนี่แหละครับสูตรแต่ละสูตร หน้างานแต่ละเท่าแก่ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับตามต่อในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ